สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องวิถีเกษตร ครับ รอบนี้ก็นะครับ มะเขือยาวเริ่มที่จะทยอยเก็บได้แล้วนะครับก็เก็บมาประมาณ 3-4 รอบแล้วครับเป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับก็คือไม่ใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชและก็แมลงนะครับก็จะมี ที่เป็นทั้งลูก งอบ้างนะครับหรือว่ามีแมลงเจาะบ้างก็ ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าเราเน้นอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมีในการดูแลเขานะครับก็ได้อยู่ครับได้ผลผลิตอยู่นะครับอย่างที่เห็นนะ ทั้งมะเขือพวงเดี๋ยวจะถ่ายทำมะเขือพวงให้ดูนะครับอันนี้เป็น มะเขือยาวนะครับเดี๋ยวผมจะตัด โชว์ให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่า อันระหว่างเราทำ แบบ อินทรีย์นะครับก็คือปลอดสารเคมีครับ มันก็ได้ลูก โตพอสมควรนะครับแต่ว่า มันจะมีข้อเสียก็คืออาจจะมีบางลูกที่มันไม่สวยลายนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ลักษณะนี้ครับ เขาถ้าเป็น เน้นตลาด ไม่ปลอดสารพิษนะครับเขาก็จะ คัดออกนะครับซึ่ง แปลงข้างเคียงก็คือ คุณรู้จักกันนะครับเขาปลูกแล้วก็แบ่งกล้าพันธุ์ให้อันนั้นเป็นแบบ ต้อง ขายตามท้องตลาดนะครับก็จะต้องเน้นผลสวยนะแล้วก็จะพ่นยา ต่อเนื่องนะครับก็จะแนะนำวิธีการให้ผม ก็ได้เรียนรู้จากคุณลุงข้างสวนนะครับ เขาก็แนะนำวิธีการดูแลให้ก็ ถือว่า ปลูกง่ายอยู่นะครับแต่ว่า ราคาช่วงนี้มันไม่ค่อยดีครับในช่วงที่ ช่วงนี้เป็นเดือนมีนานะครับ ปีนี้ถือว่าที่เขาซื้อกันราคาส่งนะครับก็ตกอยู่ประมาณ7 บาท 8 บาทนะครับ ก็ถือว่าเกษตรกร ถ้าราคานี้นะครับไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าต้นทุนมันสูงครับแต่ถ้าทำเป็นแบบอินทรีย์ ของผมนี่ก็พอจะอยู่ได้แล้วก็เราไม่ได้ขายถูก ขนาดนั้นนะครับเราขายเอง ก็จะตกอยู่กิโลละ ประมาณ20 บาทนะครับ ก็พอได้อยู่ครับ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงที่ เพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับนี่ก็น่าจะได้ประมาณสัก กิโลกว่า2 กิโลนะครับ ก็ ต้นก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับสำหรับ มะเขือพวงนะครับเพราะว่า มันมีต้นใหม่ปลูกด้วย แล้วก็ต้นเก่าที่พร้อมเก็บก็ประมาณไม่เกิน10 ต้นนะครับแต่ว่าต้นใหม่ตอนนี้ก็ ทยอยปลูกก็ มีจำนวนเพิ่มขึ้นละประมาณ70 กว่าต้นแล้วครับ อีกสักระยะก็คงจะ ได้เก็บแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นผลที่ติดเชื้อรานะครับ ลักษณะนี้ที่เราไม่ได้พ่น ยานะครับ ก็จะมี ทั้งที่สามารถเก็บ ไปขายได้แล้วก็ที่ไม่สามารถเก็บไปขายได้นะครับอันนี้มันคือความเสี่ยง ถ้าเราในทำในเชิงพาณิชย์ทำแบบผมนี่ก็ไม่เหมาะนะครับ เนื่องจากว่า มันจะได้ผลผลิตบ้าง ไม่ได้ผลผลิตบ้างนะครับ ก็เป็นปัญหา อีกนะครับ นี่อันนี้ถือว่าสวยลูกนี้ สำหรับที่เขาปลูกแบบ ใช้พึ่งสารเคมีนะครับจำเป็นจะต้องเลาะกิ่งเลาะใบเนี่ยออกเพราะว่าให้มัน มีผลตรงแล้วก็เขาก็จะดก ด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเน้น ในด้านอินทรีย์ก็ ควรจะไว้ใบนะครับเพราะมันจะป้องกันแมลงได้ ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปลูกเยอะ ถ้าปลูกเยอะๆก็ ไม่สามารถกันได้เช่นเดียวนะครับ เพราะว่า มันจะมี พวกแมงหวี่ขาวนะครับ ที่จะมา สร้างความเสียหายให้กับ ต้นเขานะครับ นี่ ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ ปลูกไม่กี่ต้นครับ ประมาณ1 2 3 4 5 6 ต้น รอบที่แล้วครับคุณลุงเขาแบ่งให้ประมาณ10 กว่าต้นนะครับ แต่รอดมาประมาณ 6 ต้นครับ ก็พอได้ เก็บกินได้ขายบ้างนะครับ นี่ก็สามารถเอาไปทำอาหารได้ หลากหลายชนิด ใครชอบผัดก็เอาไปผัดก็ได้ครับ หรือว่า จะเอาไปทำ ซุปมะเขือภาคเหนือเนี่ยจะ เอามาตำนะครับ ตำมะเขือยาวก็คือเผามะเขือ คล้ายๆกับเขาทำซุปมะเขือนะครับ แต่ว่ามันเรียกคนละแบบกันแล้วก็วิธีการอาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่ก็น่าจะได้ประมาณสัก กิโลกว่าครับ ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีพริกด้วยนะครับที่ปลูกไว้ อันนี้เป็นพริกโหดนะครับพริกโหดพริกสีขาวนะ ปลูกเซมๆไปพริกนี้มันจะทนหน่อย คือปลูกแล้วก็อายุ ประมาณ ปีกว่าๆถึงจะ ตายนะครับ ถึงจะเหี่ยวเฉาตาย จะทนกว่าพริกขี้หนูหน่อยนะครับ สำหรับพริกนะ แต่ว่าความนิยมก็แล้วแต่แต่ละท้องถิ่นนะครับ แถวนี้ก็ราคา พอขายได้อยู่ครับ เนื่องจากว่าเขาจะเอาไปใส่แกงใส่อะไรนะครับเนี่ยนี่เรียกพริกโหด นี่ครับ สีก็จะออก ขาวๆ เหลืองๆอ่อนๆนะครับ ไม่นิยมเอาแบบตากแห้งนะครับ เพราะพริกโหดนี่มันจะเป็นพริกที่ เวลาให้มันแห้งๆมันจะฝ่อมันไม่เป็นสีแดงนะครับ มันจะฝ่อเป็นสี น้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อน ก็เหมาะสำหรับเป็นพริกที่สำหรับทานสดนะครับ เอามาปรุงเป็นอาหารเป็นส่วนประกอบอาหารได้ สำหรับพันธุ์พริกโหดนะครับ ต้นแม่เขาก็คือ ต้นเนี้ย สวนผมก็จะโรกหน่อยนะครับ มันมีทั้งหญ้าทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเนื่องจากว่า เน้นไม่พ่น ยานะครับนะอันนี้เป็นต้นแม่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ต้นแม่เขา แต่ตอนนี้นี่ก็อ้อย นะครับอ้อยหวานอ้อยที่สำหรับเป็นอ้อยเคี้ยวนะครับ มันขึ้นก่อเร็วมากเพราะว่า ให้น้ำเขานะครับ ก็เลยไปเบียด พริกโหดต้นแม่เขานะ ตอนนี้ก็เพาะได้ ใน ตะกร้าเพาะนะครับ ก็ หลายร้อยต้นอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะมาแยกชำไว้ ใน ถาดเพาะชำนะครับ เดี๋ยวจะเก็บพริกอีกทีหนึ่งกันนะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวปล่อยมันแห้งมันก็จะเสียไป พอดีไม่มีถุงนะครับ ก็จำเป็นจะต้อง เด็ดมาจากต้นนี้เลย มันจะมีพริกโหดแล้วก็พริกขาวนะครับพริกสีขาวนั่นก็อันนั้นรสชาติไม่เผ็ดแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวหน่อยนะครับอันนั้นก็ทน อีกชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ปลูกไว้เหมือนกันเดี๋ยวรอบหน้าจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับก็เคยอัปเดตไว้ในคลิป ก่อนๆแล้วนะครับ เกี่ยวกับพริกขาวนะ เพราะมันเป็นพริกที่สามารถปลูกไว้เน้นทำอินทรีย์ได้นะครับ มันทนต่อโรคได้ดี แล้วก็ ระยะเวลา ของต้นเขาก็นานพอสมควรนะครับ บางต้นก็ได้ปีกว่า บางต้นก็ อาจจะ2 ปีถ้าดูแลดีๆนะครับสำหรับพริกขาว เป็นอีกสายพันธุ์ ขนาดเขาจะเล็กกว่าพริกที่ผม เด็ดนี่ เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือมันมีกลิ่นเฉพาะของเขาก็คือมันมีกลิ่นเหม็นเขียว แตกต่างจากพริก ขี้หนูนะครับพริกขี้หนูเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอม เวลาเราเอามาทำ ตำ ส้มตำหรือว่ากิน ดิบๆนะครับ ใส่ยำต่างๆนะเอามาปั่นเป็นน้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ พริกพวกนี้จะไม่เหมาะมันจะเหมาะเฉพาะพริก ขี้หนูนะครับ จะเหมาะสำหรับการทำพวกน้ำยำต่างๆนะ หรือว่าถ้าเป็นน้ำยำจริงๆก็จะเป็นพวก พริกจินดาสุกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความชื่นชอบนะครับ นี่ก็ถือว่าดกพอสมควรนะครับ เก็บได้เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีดอกออกมาอีกครับยิ่งเก็บยิ่งดอก แล้วก็ ลำต้นเขาแข็งแรงดีนะครับไม่ค่อยได้ใช้ไม้ค้ำยัน ก็ลองไปเรื่อยๆครับมันเป็นเน้นอินทรีย์นะครับเราก็ปลูกไป ไม่ต้องปลูกเยอะ ปริมาณเยอะแต่ว่าเน้น ว่าให้มันมีความหลากหลายในสวนนะครับเราก็จะสวนเราก็จะมี พืชผักหลายๆชนิดนะครับตอนนี้ผมก็ พยายามทำให้มันมีหลายๆอย่าง แต่ณตอนนี้ก็ปัญหาคือ เอา ฟักทองมาปลูกนะครับเกิดโรคอีกแล้ว โรคนี้เป็นโรคที่รักษายากมากก็คือโรคใบด่างโรคใบงอนะ มันเกิดจาก การติดเชื้อไวรัสนะครับมันมีไวรัส อยู่ชนิดนึงนะที่มันจะชอบทำลาย พวกฟักทองนะครับ ถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะมันจะเกิดโรคเรื่อยๆปัจจุบันก็เลย ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์เรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเก็บได้ก็ คัดเลือกพันธุ์ที่มันทนทานต่อโรคก็น่าจะดีนะครับ ปัจจุบันมันผสมกันไป มั่วหมดแล้วครับ เราก็ต้องซื้อพันธุ์เรื่อยๆที่เราจะปลูกเฉพาะนะครับ นี่อันนี้เป็นพริก โหดพริกโหด พริกนี้จะมีรสชาติเผ็ดๆนะครับ มันจะ เผ็ดแสบ แตกต่างจากพริกขี้หนู มันแสบคนละแบบกันครับ อย่างบางพริกขาวที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับที่มันดกๆแล้วก็ ปลูกดูแลง่ายนะ อันนั้นเคยซื้อ แหนมเนืองมากินนะครับเขาก็จะใช้พริกขาวนั้นด้วยมันไม่ค่อยเผ็ดมากครับแล้วก็ เอามากินกับแหนมเนืองก็เข้ากันดีครับ สำหรับพริกขาวนะ รอบหน้าก็เดี๋ยวพอเอาลงปลูกแล้วจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็น่าจะหมดต้นละ วันนั้นก็เหลือไม่เยอะแล้วครับวันนี้ก็ เก็บไปบางส่วนละ ส่วนเปปิโนเมลอนก็ ปีนี้น่าจะได้กินแล้วครับเพราะว่าเอามาลงดินแล้วทดลองดูแล้ว ปรากฏว่าติดดอกออกผล น่าจะได้ผลอยู่ครับ เพราะมันเริ่มเป็นพุ่มสวยแต่ว่าจะต้องมาเคลียร์หญ้าพวกนี้ครับมันจะมี ผักขม เยอะพอสมควร อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับพริกขี้หนูขนาดเล็ก คุณลุงเขาก็แบ่งให้เช่นกันนะครับเนี่ย ดีเขามาดูแลแปลงข้างเคียงนะครับ แล้วเขาปลูก มะเขือปลูกพริกปลูก ผักชีนะครับ แล้วก็ใจดีแบ่งพันธุ์ให้ก็ได้พันธุ์มาละแล้วก็ ของผมนี่จะเน้นอินทรีย์นะครับ จะโตช้าหน่อยเพราะว่า เน้นให้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยเคมี ให้บ้างไม่ให้บ้างครับเดี๋ยวจะพาไปดู ของคุณลุงที่เขาปลูกด้านข้างนะครับ อันนี้จะเน้นแบบ ใช้สารเคมีดูแลนะครับก็จะง่ายเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ เหมาะกับการทำในเชิงพาณิชย์ มากกว่าแบบของผมนะครับถ้าเราทำ อินทรีย์ทำในเชิงพาณิชย์มันไม่ค่อยได้ ปริมาณนะครับ ก็จะเน้นตลาดคนละกลุ่มกัน ซึ่งเดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ วันก่อนก็ขออนุญาตคุณลุงเขาไว้แล้วว่าจะ ถ่ายทำคลิปนะครับอันนี้เป็น แปลงข้างเคียงที่ติดกันนะครับวันนี้ คุณลุงเขาจะปลูก พริก ขี้หนู พันธุ์เล็กนะครับ อันนี้เป็นพริกขี้หนูพันธุ์เล็กนะครับสำหรับ เนี่ยของคุณลุงจะโตไวกว่าของผมนะของผมมันจะไม่ค่อย สูงมาก เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยได้ดูแลดีแบบ ของที่เขาดูปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับวันนี้จะต้อง พ่นยา กำจัดแมลงนะครับจะมีพวก แมงหวี่ขาวเพียง ต่างๆนะครับเพียง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือยาว นี่ก็เป็นลักษณะของการดูแลมะเขือยาวที่ปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับจะต้องปลูกแบบนี้ต้องเลาะใบออกเพื่อว่าให้ผลมันตรงนะครับ อันนี้คุณลุงเขาเก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ น่าเห็นใจอยู่ครับเพราะว่า ราคามันถูก ก็นั่งคุยกันครับว่า มัน รอบนี้ถือว่าราคาต่ำมากนะครับตกกิโลละ 6-7 บาทในการราคาส่งนะครับแต่ว่าราคาขายที่ซื้อตามท้องตลาดก็ ยังคงอยู่ที่20 บาทอยู่นะครับ20-21 บาท นี่เป็นพริกพันธุ์เดียวกันนั่นแหละครับที่เขาแบ่งให้พอมาปลูกตรงนี้ ดูจะโตกว่าผมนะครับเนี่ยลักษณะของการปลูกในเชิงพาณิชย์ในเชิงอุตสาหกรรมจะต้องปลูกในลักษณะนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย มีช่องทางการ เข้าออกเว้นระยะ เน้นกำจัดวัชพืช ไม่ให้สูงแบบของผมนะครับของผมนั่นมันเหมาะสำหรับ เป็นแบบอินทรีย์แบบครัวเรือนแบบขายเองเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราทำในเชิง พาณิชย์อยากได้เงินเยอะๆนะครับก็ทำแบบนี้ แต่ว่าแบบนี้ก็จะมีความเสี่ยงก็คือบางครั้งราคามันดีเราก็จะได้ กำไรเยอะนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมานะ ก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนนะครับพริกราคาสูงถึงกิโลละ150 บาทกิโลละ100 กว่าบาทแต่ตอนนี้ก็ลดลงแล้วเหลือประมาณกิโลละ 50-60 บาทนะครับเดี๋ยวก็จะลดลงเรื่อยๆถ้าอากาศร้อนขึ้นนะครับ เมืองไทยเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์นะครับปลูกอะไรก็ขึ้นแล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ วิกฤตโควิด ก็กระทบกันหลายๆอย่างนะครับ <coughs> ก็มีปัญหาทั้งหลายๆเรื่อง สมทบกันก็เลยทำให้พืชผลทางการเกษตรราคาตกต่ำมาก ในปีนี้นะครับ นี้ก็จะเป็น นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ